เรามาทำความรู้จักบิตคอยน์ผู้คิดค้นสกุลเงินดิจิตอลโบเกียรติศักดิ์มาวันนุ้ยทอทาพรพิมสอนนิโคลาเทสลาอีทีมาชาวดาวอังคารบิตคอยน์ บิตคอยน์เป็นคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์เป็นสกุลเงินดิจิทัลแรกที่ใช้ระบบกระจายอำนาจ โดยไม่มีธนาคารกลางหรือแม้แต่ผู้คุมระบบแม้แต่คนเดียว เครือข่ายเป็นแบบ peer to peer และการซื้อขายเกิดขึ้นระหว่างจุดต่อเครือข่าย Network Node โดยตรงผ่านการใช้วิทยาการเข้ารหัสลับและไม่มีสื่อกลาง การซื้อขายเหล่านี้ถูกตรวจสอบโดยรายการเดินบัญชีแบบสาธารณะที่เรียกว่าบล็อกเชนบิตคอยน์ถูกพัฒนาโดยคนหรือกลุ่มคนภายใต้นามแฝง และถูกเผยแพร่ในรูปแบบซอฟต์แวร์โอเพนซอร์สในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บิตคอยน์ บิตคอยน์ถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยการขุด ไมนิ่ง การทำเหมือง และสามารถแลกเป็นสกุลเงินอื่นๆสินค้าและบริการในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีร้านค้ากว่า หนึ่งแสนร้านยอมรับการจ่ายเงินด้วยบิตคอยน์งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประมาณว่าใน สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผู้ใช้เงินตราแบบดิจิทัล สองจุดเก้า ถึง ห้าจุดแปด ล้านคนโดยส่วนใหญ่แล้วใช้บิตคอยน์ผู้คิดค้นสกุลเงินดิจิตอลบิตคอยน์โบเกียรติศักดิ์มาวันนุ้ยทอทาพรพิมสอนนิโคลาเทสลาอีทีมาชาวดาวอังคาร